สภาพก่อนล้างและหลังล้างเอาไปเบิ่ง
<laughs>
เป็นไงบ้างครับ ล้างเสร็จแล้ว เล่นเอาเหนื่อยเลย ล้างกันสามคน กลับมาหล่อเหมือนเดิมแล้วครับ นี่โอ้ต่างกันมากนะเหลือเครื่องเหลือเครื่องเครื่องยนต์ยังไม่ล้าง กินข้าวก่อนเหนื่อยต้องเอาโฟกลิฟต์มาเลยเพราะว่าข้างบนสูงมากเลย โอ้เชสซีเงาเลยเงาแวบ ถังกิฟฟี่ คือบอกน้องๆว่า เน้นเน้นเลยครับ เพราะว่า วันนี้ให้ล้างรถอย่างเดียวคันนี้ เดี๋ยวลงเงา ใกล้จะได้ไปต่อหางแล้วมีเงินแล้ว <laughs> เก็บเงินได้แล้วเพราะว่าขายคันสีดำๆออกไป ก็จะเอาเงินก้อนนี้เอาไว้จ่ายเลยนะครับไม่เอาไปหมุนละเอาไว้จ่ายเลย ถ้าเกิดเอาไปหมุนปุ๊บ ถ้าเราหากลับคืนมาไม่ทันเนี่ยเสียเครดิตครับ ไปเก็บเอาไว้จ่ายให้กับทางอู่ช่างยุทธเลยครับ เครื่องยนต์นะยังไม่ล้าง นี่ก็ล้างกัน เอาแบบเน้นๆเลยใส่ ผงซักฟอกใส่น้ำยาสลายคราบอะไรก็ผสมเข้าไปสองขวดสามขวดซื้อมา อัดให้เต็มที่ครับให้สีมันกลับมาเงาเหมือนเดิม เออแต่ต้องยอมรับว่าอู่ช่างยุทธที่ทำสีนี่ได้ดีมากครับไม่มีลายไม่มีด่างไม่มีอะไรเลยล้างออกมาก็เป็นเหมือนเดิม ขนาดโอ้โห จะมีเฉพาะไอเนี่ยโครเมียมเห็นไหม เป็นขี้กาก เนี่ยต้องดูยังไง เนี่ยเนี่ย ต้องดูทางไหน มันเป็นเหมือนจะเป็นขี้เกลือครับ เดี๋ยวจะเอาน้ำยาขัด กลับมาหล่ออีกแล้ว ที่ก้านกล้วยของเรา ใกล้จะเป็นความจริงแล้วครับความฝันโอ้โห ทุกคนดูหลายคนบอกว่าทำไมไม่เอาไปทำหางทำให้มันเสร็จให้มันอะไร คิดดูนะผมจะไล่ให้ฟังรถคันนี้ ผมซื้อมานะครับพร้อมทะเบียน ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับตกไปหนึ่งล้านเกือบหนึ่งล้านสามแสนนะคันนี้นะ ทุกคนคิดดู ไล่ห้องเครื่องหมดไป ไล่ห้องเครื่องเนี่ยรวมเบรกเนี่ยหมดไป สองแสนกว่า แล้วก็พิยุทธอีกอ่ะ หมดทั้งหมดทั้งมวลนะครับหมดไปห้าแสนเกือบสามหมื่นบาทห้าแสนรวมค่าใช้จ่ายวิ่งไปวิ่งมาก็ ห้าแสนสามหมื่นบาท รวมกับตัวรถแปดแสนห้าเอา พร้อมทะเบียนตอนตอนนั้นผมซื้อแพงนะ ตอนนั้น เอส เจ็ดร้อย อยู่ที่หกแสนหกแสนไปปลายเลยอ่ะ อินวอย นะครับ แต่ก็ไม่เสียใจนะครับได้คันนี้เครื่องมันดี มันเดิม แล้วก็ยังมาเนี่ย ค่าล้อค่าอะไรอีก ล้อแม็ก มิเนียม นะ ค่าเปลี่ยนดุมยกดุมอะไรอีกนะครับ เปลี่ยนกับเจ้าปีใหม่ตอนนั้น หมดเยอะครับรถคันนี้ รถปั้น มันมีคุณค่าทางใจเนาะรถปั้น สตอรี่รถปั้น มันไม่เหมือนรถที่เราซื้อมาสมบูรณ์ถ้าเราเราซื้อมาสมบูรณ์เนี่ย มันจะ ไม่มีเส้นทางมันไม่มีการเดินทางของรถอ่ะ การเดินทางก็คือสตอรี่นั่นแหละก็คือเราเอารถไปทำอะไรบ้าง ผ่านอะไรมาบ้างอืม ลงทุนไปเท่าไหร่ ถ้าคนมีเงินก็กำเงินมาซื้อเลย เห็นรถปุ๊บเออสองล้านก็ซื้อสองล้านเลย ทีนี้ก็ไปเจอ ทีนี้เราก็จะเจอมรสุมต่อหางครับ <laughs> อีกประมาณสี่แสนเลยนะ สี่แสนกว่าบาท นะครับ ไม่ได้เอาอะไรหวือหวานะครับเอาหางแค่ข้างหลังขึ้นลงได้แค่นั้นแหละ แล้วแต่พี่ยุทธจะทำให้เลย เดี๋ยวรอ ยกหัวดูเครื่องครับแล้วก็ล้างเครื่องกัน โอ้ยเป็นสนิมโอ้ สนิมขึ้นได้ไหม ไม่ ชุบไม่ใช่ของดีนะเนี่ย สนิมขึ้นดูฝุ่นดิ ฝุ่น ไปดูฝั่งนั้นกัน ในโกดังมีแต่ฝุ่นเนี่ย ฝุ่นเต็มเลย นี่อันนี้ก็ร่องรอยตอนที่สายแตกยังไม่ได้ล้างสักที สายที่มันแตกตั้งนานละโอเค เดี๋ยวเราจะล้างให้ดู ก่อนและก่อนและหลัง ตอนนี้น้องๆก็กำลังขัดล้างครับ พอล้างขึ้นมาก็มีสีมีสัน สีสันก็มาทันทีครับ
<laughs> นี่พี่หนุตุนตุน <laughs> ใจบักจัง ดีจัง บ่มีดีเอลติ ตายบัดนี้ มีบัดนี้ บ่มีดีเอลติ บ่มีดีเอลติ
เดี๋ยวแล้วมันเที่ยงแหมโอ้กูเงินไหล
เอา เตียงกับดีเอลเขาก็มันหมุนหมดดิ
มาโบกมาโบกรถ บอกได้หน่อยมาโบกรถ บอกได้หน่อยมาโบกรถกัน นี่แม่มันมันบอกเลยกันแล้วมัน